สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงบทที่ 2 การเก็บรวบรวมข้อมูลและสำรวจข้อมูล ในหัวข้อที่ 2.4 ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ คนคนหนึ่งนะครับ ถ้าเราเห็นหรือตัวเราเองนะครับ มีอะไรบ้างที่เป็นข้อมูลเฉพาะตัวของเราที่ไม่เหมือนคนอื่นนะเคยสังเกตไหมครับ มันมีบางอย่างที่เราไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ลองให้เวลาคิดนะครับลองตอบตัวเอง <laughs> ในใจนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับ คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลเฉพาะตัวของเราไม่เหมือนกับคนอื่นนะครับ เช่น ชื่อนามสกุลนะนี้เราก็ไม่ซ้ำใครอยู่แล้วเนาะนะครับ หรือก็เกิดได้น้อยมากที่จะมีชื่อนามสกุลเดียวกัน อายุนะครับก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา การศึกษานะครับ ประวัติสุขภาพนะการเจ็บป่วย การเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา ข้อมูลที่เป็นอัตลักษณ์ส่วนบุคคลนะครับ พวกลายนิ้วมือ สีผมนะครับ น้ำหนักส่วนสูงอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ความชอบในการรับประทานอาหาร ความชอบสีนะครับ กิจกรรมกีฬาที่ชอบเล่นอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรา แล้วก็ยังมีข้อมูลอีกส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นข้อมูลในลักษณะของดิจิทัลนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คือพวกอีเมลนะครับ พวกรหัสผ่านในการเข้าใช้งานระบบต่างๆ หรือไม่ก็ประวัติการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ว่าเราค้นหาข้อมูลอะไรบ้าง เราไปซื้อสินค้าหรือเลือกซื้อสินค้าชนิดใดบ้าง เราไปดูวิดีโอนะครับในช่อง YouTube เราไปดู Facebook อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือข้อมูลที่อยู่ในรูปของดิจิตอลนะครับ แล้วก็ยังมีข้อมูลที่ใช้ในการยืนยันตัวบุคคลต่างๆนะครับ เช่นรหัส PIN นะครับ รหัสผ่าน ATM นะรหัสผ่านเข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆ พวกนั้นนะครับ อันนี้คือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเรา แล้วข้อมูลส่วนบุคคลมันคืออะไร ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็คือข้อมูลที่เกี่ยวกับสิ่งเฉพาะตัวบุคคลของเรา แล้วก็ถ้ามีผู้อื่นทราบนะครับ อาจจะสามารถทำให้ปลอมแปลงตัวตนขึ้นมา แล้วก็บุคคลนั้นก็จะกลายเป็นตัวเราได้นะครับ นี่คือข้อมูลส่วนบุคคลที่จะชี้ให้เห็นว่าตัวตนของคนคนนั้นคืออะไรนะครับ ก็มีหลายๆ ครั้งนะครับที่มีการนำข้อมูลส่วนบุคคลเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกต้อง นะเช่นการปลอมแปลงสวมรอยเป็นบุคคลที่เรารู้จัก นะครับรู้ว่าเอ๊ะคนนี้น่ะเป็นคนที่เราคุ้นเคยเป็นคนที่เราสนิทแล้วก็ ใช้ข้อมูลส่วนตัวของคนคนนั้นมาหลอกยืมเงินนะครับแล้วเราก็คิดว่าเป็นคนนั้นแล้วก็โอนเงินให้ใช่ไหมครับพอโอนไปแล้วพอมาทราบทีหลังว่าไม่ใช่ก็โดนหลอกนะครับบางคนก็โดนหลอกไปเยอะนะครับจนสุดท้ายก็หมดเนื้อหมดตัวก็มีนะครับ หรือว่า ส่งข้อมูลมาแล้วก็บอกว่าเป็นเพื่อนนะครับตอนนี้ประสบอุบัติเหตุอยู่ นะครับต้องการใช้เงินด่วน ก็ให้โอนให้นะเราก็ไม่ทันระวังใช่ไหมครับเราก็โอนเงินให้ แบบนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อหลอกลวงนะผู้อื่นนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับมีการร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขึ้นมา แต่ว่ายังไม่ได้ประกาศใช้นะครับเพราะว่ามีการเลื่อนการประกาศใช้มาหลายปีแล้ว นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีการประกาศใช้ณเวลานี้คือปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ข่าวขณะนี้บอกว่าปีพุทธศักราช 2565 นะครับจะมีการประกาศใช้แต่ไม่รู้จะเลื่อนอีกหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าข้อความของพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ข้อที่1นะครับก็คือ ผู้ที่ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคล ก็คือผู้ที่เก็บข้อมูลของเราไปนั่นแหละครับ จะทำการเก็บรวบรวม ใช้หรือเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลไม่ได้หากไม่ได้รับความยินยอม นะถ้าเราไม่ยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลหรือเอาข้อมูลไปใช้หรือไม่ยินยอมให้เก็บข้อมูลนะครับคนที่เก็บข้อมูลก็จะไม่สามารถทำได้ อย่างเช่นเวลาเราใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆใช่ไหมครับเขาบอกว่ายินยอมให้เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวหรือไม่นะครับบางครั้งนะบางแอปพลิเคชันพอเราบอกว่าไม่ยินยอมนะเราก็ใช้งานแอปพลิเคชันนั้นไม่ได้ ใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดมีกฎหมายนี้คุ้มครองนะครับเราจะมีสิทธิปฏิเสธที่จะให้เข้าถึงข้อมูลได้นะครับ อันที่2นะครับสาระสำคัญที่2ก็คือผู้ที่ควบคุมข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับจะต้องแจ้งวัตถุประสงค์และรายละเอียดของการประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล ให้เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนั้นทราบนะครับก็คือต้องบอกว่าจะเอาข้อมูลของเราไปทำอะไร นะต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้าง นะถ้าเรา ทราบแล้วเรายินยอมก็สามารถเอาไปใช้ได้แต่ถ้าไม่แจ้งนะครับเก็บข้อมูลโดยตรงเลยนะครับอย่างเช่น พวกเว็บไซต์ต่างๆที่เราเข้าไปใช้งานนะครับบางครั้งก็แอบเก็บข้อมูลที่เราเลือกซื้อสินค้าอะไรต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อจะเอาไปใช้ประโยชน์ในการแนะนำโฆษณาสินค้าให้กับเรา นะหลายครั้งนะครับที่เราเข้าเว็บไซต์บางเว็บไซต์นะครับแล้วสักพักหนึ่งโฆษณาในเว็บไซต์นั้นก็เป็นโฆษณาในเรื่องที่เราเคยค้นหาหรือเราสนใจนะครับอันนี้ก็คือเป็นการเอาข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่เป็นเชิงธุรกิจนะครับโดยที่เราบางครั้งเราก็ไม่ได้ยินยอม ข้อที่3นะครับ อันนี้เป็นประเด็นที่3ว่าเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลมีสิทธิ์ที่จะเพิกถอนความยินยอมเมื่อใดก็ได้ นะดังนั้นถ้าเกิดเราเคยอนุญาตให้เขาใช้ข้อมูลของเราแล้ว เรามีสิทธิ์จะยกเลิกไม่ให้ใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ดังนั้นเราเป็นเจ้าของข้อมูลเราต้องมีสิทธิ์ยกเลิกได้ไม่ใช่ว่าเรายินยอมแล้วจะเป็นการยินยอมตลอดปีตลอดชาตินะครับดังนั้นก็ไม่ค่อยยุติธรรมกับคนที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับถ้าเรายินยอมแล้วเราสามารถที่จะ ยกเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ข้อที่4นะครับก็คือเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลสามารถยื่นคำร้องขอแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลที่เกี่ยวกับตนเองได้ เมื่อเห็นว่าข้อมูลส่วนบุคคลนั้นไม่ถูกต้องหรือไม่สมบูรณ์ นะครับเช่นเมื่อเรา ส่งข้อมูลหรือยืนยันข้อมูลให้กับ บริษัทที่ร้องขอแล้วนะครับพอเราไปตรวจสอบดูเอ๊ะข้อมูลตัวนี้มันไม่ถูกต้องหรือมันมีการถูกแก้ไขไป เราก็จะทำเรื่องขอแก้ไขข้อมูลได้นะครับ อันนี้คือเป็นสิทธิ์ของเรานะครับที่จะแก้ไขข้อมูลให้มันถูกต้องสมบูรณ์ หน่วยงานหรือบริษัทที่เป็นเจ้าของข้อมูลที่ขอเราไปนั้นนะครับไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธที่ไม่ให้เราแก้ไขนะครับอันนี้เราสามารถแก้ไขได้ แล้วก็ เรานะครับที่เป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับมีสิทธิ์ยื่นคำขอลบหรือทำลายข้อมูล หรือทำให้ข้อมูลส่วนบุคคลไม่สามารถระบุถึงตัวตนได้ตามเงื่อนไขที่กฎหมายกำหนดนะครับหมายความว่าเราสามารถบอกว่าข้อมูลเนี้ยมีคนเอาข้อมูลของเราไปเผยแพร่เราบอกลบได้ไหม ทำลายได้ไหมนะครับอันนี้เป็นคลิปที่มองเห็นหน้าของเราอาจจะ ส่งผลต่อความปลอดภัยของเราอะไรต่างๆนะครับเราสามารถจะขอลบได้หรือทำลายได้นะครับ แล้วก็ เราสามารถที่จะยื่นนะยื่นเพื่อบอกว่าให้ปิดการเผยแพร่ข้อมูลก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับ กฎหมายกำหนดด้วยนะครับเช่นข้อมูลที่เกี่ยวกับสิทธิเสรีภาพหรือข้อมูลที่เกี่ยวกับการ ทำผิดกฎหมายบางอย่างนะครับกฎหมายก็สามารถเปิดเผยได้นะครับฉะนั้นเราจะไปยื่นขอลบขอทำลายทุกอย่างก็ไม่ได้นะครับถ้าเป็นอะไรที่ผิดกฎหมายแล้ว มันก็ขัดต่อ ศีลธรรมนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลที่เผยแพร่ออกไปแล้วทำให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลที่เป็นจริงและเป็นประโยชน์เราก็ไม่สามารถจะไปขอให้ทำลายได้นะครับ สุดท้ายนะครับก็อยากฝากเอาไว้ว่า จะทำอะไรนะครับก็ขอให้คิดก่อนนะครับคือคิดก่อนแชร์ก่อนจะเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตัวเองออกไป นะบางทีข้อมูลที่เราเปิดเผยออกไปนั้นอาจจะเป็นเครื่องมือที่ทำให้มิจฉาชีพหรือคนที่ไม่ปรารถนาดีกับเรานะครับได้นำข้อมูลตรงนั้น ย้อนกลับมาทำลายตัวเราได้นะครับ ฝากไว้สุดท้ายว่าคิดก่อนแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ